ปาดคลิปนี้สิมาให้คนกินตำบักหุ่งโซ่คักๆเด้อค่ะ อันนี้คือเมนูจากร้านแม่ครัวหัวร้อนนะคะ แต่ว่าห้องหอมไม่กินอยู่เยี่ยนไงเพราะว่าห้องหอนแห้งป้ายายแดงเปิดตลาดนัดมือสองบ่บอกลูก
บอกเฮ็ดหยังบอก
เอาเลยค่ะ ธุรกิจส่วนตัวบ่ เอาแม่จอย ว่าบ่เอิ้นจอยหรอกอยากอายเอาแม่นุช
จอย
นี่คือตำหมูสามชั้นทอดนะคะ ทุกคน
ต้องแบบว่า
เปิด
เอาน้ำ
ไม่ถ่ายรูปเป็นนม
เอาน้ำใส่สิ
เบลอเลยครับ
ถ่ายรูปเป็นนมเบลอเลยค่ะ
พี่ไม่ต้องไปเบลอร์นะ หนูตั้งใจ
แบบ
ทางนี้เดสัน
ส้มตำ
แจ็คมาแต่ไส้
ลูกลง
มานั่งกินตำบักหุ่งทั้งหมด อันนั้นก็แจ็คอีหยังพ่อหนุ่มเสื้อแดงนะก็ได้
เขาชวนมาเป็น
กินอะไร คนนี้กินอะไร
กินตำ
กินได้ตั้งไหนปะ
หืม
ตำหอย
ของโปรด
ใช่ อร่อยมาก
แต่ไม่เผ็ด
อุ้ยแซ่บอ่ะ
อันนี้คือตำนุชชี่
หมูกรอบของอีอ้วน
มันไม่ขมอ่ะ
นี่
บายที่นี่มันไม่ขม
ไม่เคยกินหอยที่ไหนแล้ว มันนุ่มขนาดนี้แบบ มันนุ่มแล้วเคี้ยวมันมี texture มากเลย
แข้วเหี่ยที่บัดนี้ หอยหยาบหลาย
แต่นุ่มจริง
ก็บ่มีคนสนใจเลย
อันนี้คือที่สุด อันนี้คือที่สุด
อันนี้คือกินวันละกี่ถ้วยคะ
มานี่ต้องหลายถ้วยอ่ะ มาขึ้นแบบนึง เดี๋ยวมื้อแลงกันอีกสีนึง แซ่บ
มื้อแรกนี่แกงผักหวานไทย
ขอบคุณค่ะ
ที่เด็ดอีกอย่างของที่นี่นะครับ คือหนังไก่
อ๋อ เราซื้อมาแต่ตลาดนัดเนาะ ซื้อมาจากตลาดนัดเนาะ ตำ
ชอบแบบ วันนี้แกงหวาย
ถ่ายเองกินเอง เอา อร่อยทุกวันค่ะ
ไม่มัน
ลูกค้าอร่อยทุกวันค่ะ ลูกค้า อย่ามากำหนดวันว่าวันนี้อร่อยหรืออะไรยังไง อร่อยทุกวันค่ะ
ไม่นั่นมันไม่รู้ว่ากินโดนอะไรมัน
นะ พูดไม่ถูก พูดไม่เถียง
ให้นางต่อยกับ แล้วแม่คิดฮอดฉันได้ฉันกลับบ้านอ่ะ
เนี่ยแต่เอิญกันมาอีก